ถ้าจะไล่ว่าแต่งอะไรบ้างนะคงยาก
เวลา
เอาเป็นว่าอันไหนที่เดิมบ้างดีกว่า
ของแต่งน่าจะมีสองครับ
200,000
2 ล้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับเราก็อยู่กับพี่ภูร้าน Pluto Superbike อีกครั้งหนึ่งครับรอบที่แล้วเราเป็นพี่ใหญ่
อือฮึ
รอบนี้เรามาเจอสปอร์ตพันบ้างดีกว่า
แต่เก่าไปนิดนะ
อันนี้ต้องเรียกว่า
เก่าไปนิดนะ
เก่าแต่เก่าไง <laughs> คือเราอย่างน้อยเราก็เป็น limited ถ้าพูดไปเนี่ยในระดับโลกเนี่ยโอ้โหมันคือมันน้อยมากนะ
อืม น้อยมาก 5,000
2-3 พันคัน 5,000 คันเนี่ยคือมันน้อยมากและที่สำคัญตุ้ยคิดว่า
ครับ
ไอประมาณ 3-5 พันคันเนี่ยอยู่ในไทยเกินครึ่งแน่นอน
น่าจะเกินนะ
พอยุคแรกๆนี่ผมเห็นอุ้ย
HP4 ทางนั้นเลย
HP4 ที่โอเวอร์ไลท์ตอนเมื่อก่อนเราทำ magazine ก็
ครับผม
คือเกือบจะทุกเล่มต้องมีคัน2คันอย่างต่ำ
ครับใช่ใช่
แล้วก็คันนี้คร่าวๆพี่ภูอันนี้เดี๋ยวผมจะไม่บอกทางบ้านพี่เลย
ครับ ครับ
ราคาของแต่งดีกว่า
ของแต่งน่าจะมีสองครับน่าจะมีสอง
200,000
น่าจะมี2 ล้าน
2 ล้าน
ครับผม
2 ล้านเลยนะครับผมว่า
ครับ
<laughs> คลิปนี้ออกไปทางพี่ภูอาจจะเข้าบ้านไม่ได้ก็ไม่แน่นะครับ
<laughs>
2 ล้านโอ้โหแต่ถ้าดูจาก
ครับ แต่มันเป็นราคาที่ผมโดนหวดมาไง
อ๋อถ้าเป็นคนอื่นอ่ะ
ผมก็ไม่รู้หรอก เป็นคนอื่น ก็อาจจะเหลือแค่ล้านกว่าเออแต่ผมโดนหวดไง
แอบเจ็บนิดๆแอบเจ็บใจนิดๆคือเราต้องเก็บความ limited ไว้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่มีของไม่กี่อย่างบนโลกครับที่ผู้ชายซื้อแล้วไม่ต่อราคาครับ
ครับ
นั่นคือของแต่งรถครับกับอีกอันนึงทุกคนก็รู้อยู่ครับเรา <laughs> ไม่เคยต่อราคาแน่นอนครับ
ไม่เคยต่อราคาเพราะต่อนี้เสียทรงเลยนะ
ชิ้นส่วนไหนที่แบบอยากนำเสนอที่สุดไหมพี่
นะก็เนี่ยจะมีโชคหน้ามั้งโชคหน้า
นี่โช้คอะไรอ่ะ
โชค
FGR
ตัวนี้จะเป็นตัว MotoGP ครับไม่ใช่ FGR
ขยับขึ้นไปอีก
ขยับขึ้นอีก
ถ้า FGR ก็คือเป็นรถของในรถ
ใช่ ใช่ครับ
production ทั่วไป แล้วก็เห็นมีตัววัดระดับโช้คด้วยก็เพื่อ
ครับ ใช่ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ครับครับผม
เก็บ Data Log ครับ
ครับ
ก็ว่าเรา
อันนี้ใช้งานได้จริงนะพี่ต่อเข้าระบบใช่ครับ
ต่อครบหมดเลย
อืมไม่ใช่ติดเท่ๆเฉยตัวนี้ถ้าเกิดขายกันอยู่น่าจะมีเป็นล้านนะ ใช่ตอนเบิกนะตอนเบิกนะตอนเบิกแต่ผมได้มือสองมาหลักแสนครับ
หลักแสนนี่เท่าไหร่ 900,000
หลักแสนโอ้ไม่ถึงไม่ถึงครับ
มันมีความพิเศษกว่าตัว FGR พวก200ยังไงอะพี่อันนี้
ข้างใน
น่าจะไส้ในมันแต่เห็นในตัวหูยนต์นี้ก็จะไม่
พวกระบบข้างในไส้ในใช่ครับ ตัวแท้งตัวตีนโชว์ก็สวยกว่า เออ
เพราะ FGR มันจะเงาเงาเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็คือเป็น
CNC ทั้งหมดใช่ครับผม
machine มาเลย สำหรับด้วยนะที่ผมเห็นก็คือ swing arm World Superbike ครับค่าตัวนี่
เบิก 450,000แต่ผมได้มือสองมาเจ็บน้อยหน่อยแต่ก็เจ็บอยู่ดีปั๊มบนนี้ก็
เบิร์ก 400,000
MotoGP นะครับไม่ใช่ Rossi ธรรมดาเป็นของ MotoGP ของ KTM ฮะ200,000 บาท ครับ แล้วก็มี
แล้วก็มีเซ็นเซอร์วัดทุกจุดจะมีเซ็นเซอร์วัดหมดเลยครับทั้งโช้คทั้งเบรกโช้คหน้าโช้คหลัง
ครับผม วัดทำไมก็ไม่รู้นะ
วัดเก็บไว้เก็บแล้วตลอดไว้ว่าครั้งหนึ่งเราคือ
ขี่จริงก็ไม่ได้ใช้
อาจจะเอียงได้เยอะอย่างนี้
ครับ ก็มีหม้อน้ำครับหม้อน้ำ H2O อันนี้แสนกว่า
อ๋อแต่ละอันอ๋อนี่ไงเรามองจากมุมนี้
ครับผม ใช่ครับมันแอบอยู่ WSBK
เนี่ยท่อ
ท่อตัวนี้นะครับน่าจะมี300,000นะฮะทั้งเส้นนี้รวมอ่างรวมอะไรนะครับท่อตัวนี้มันจะมีอ่างอยู่ข้างล่างนะครับผมเพราะมันเป็นท่อสนามต้องเปลี่ยนอ่างข้างล่างนะครับเพื่อว่าให้มันหลบท่ออีกทีหนึ่ง
อันนี้ก็คือเป็นท่อฟูชุดฟูเลยแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนอ่างน้ำมันเครื่องใหม่เพื่อที่ให้หลบชุดท่ออันนี้
ชุดฟูของ WSBK ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
มันมีเหตุผลไหมทำไมมันต้อง
เพิ่มปริมาตรของน้ำมันเครื่อง
อ๋อ
ครับผมเพิ่มมาประมาณ 0.5 ลิตรก็ประมาณครึ่งลิตรนะครับผม
โอ้โหครึ่งลิตรเลยนะ
ครับตอนนี้ปลายก็เป็นปลาย MotoGP ซึ่งผมเอามาเชื่อมกับคอฟูของ WSBK อีกทีหนึ่ง
ท่อเนี่ย
ครับ
อยากฟังเสียงอะ
เปิดได้เลย
มาครับเดี๋ยวเรามาไล่อะไรแต่งกันเลยดีกว่าแบบเร็วๆเลยไล่ตั้งแต่ข้างบนเลย
อือฮึ
นี่ก็มีชิวแต่ง
อือฮึน็อตโบโบทั้งคันเป็นไทเทสีดำซึ่งผมชอบความเรียบๆของมันผมไม่ชอบที่มันโชว์เป็นสีไทเทลุงๆอะไรผมไม่เอาครับแล้วก็มีโช้ค
ลุงอะไรอย่างเงี้ย
แผงคอบนแผงคอล่าง มี
จอ
จอ
สวิตแต่ง
ครับผมสวิตช์ก็เป็นสวิตช์สนามทั่วไปครับผมเหมือนจอยเกมเลยไม่รู้แพงอะไร
ไล่มาที่กลางรถบ้างก็จะมีโช้คหลัง
ครับผม ใช่โช้คหลังก็ Öhlins TTX ทั่วไป
เกียร์โยงนี่ก็เป็นเกียร์โยงเดิมครับติดรถแต่ว่ามันก็มามันเป็นของแต่งมาอยู่แล้วกิเลสแอนทู
เกียร์เดิม ใช่ครับใช่ครับ มีราคา
ล้อมาเชส
ล้อมาเชส swing arm Suter อันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายที่ผมใส่ในรถคันนี้เลย เพราะว่าหมดตังค์แล้ว ถ้าจะมีอะไรมามากกว่านี้อีกพี่ก็ไม่มีตังค์แล้วครับหมดแล้ว
ทุกอย่างคือ ลงตัวดีหมด แต่ผมมีคำถามพี่ภูรู้ไหมว่ารถเนี่ยมันสวยที่สุดตอนไหน
อืมไม่รู้
รถครับมันมีล้อมันก็ต้องสวยที่สุดในตอนวิ่งเท่านั้นพี่วิ่งมันจะสวยขึ้นอีก
อ๋อ
ลองขี่หน่อยได้ไหม
อืมเอาไงดี จัดไปดีครับ